เขาบอกให้น้องดิวไปโหนไปทำไมครับ ไปท
เห็นไหมเขาไม่ไปก็บอกแล้วเขาไม่ไป เขาไม่ไปโหนกระแสก็บอกอยู่ ใครอย่ามาชวนเขาไปเขาไม่ไปเด้อ
ำไม คุณเป็นคนเปิดเรื่องคุณไปสิ ไปทำไม
อ้าวก็ไปประจันหน้าเอาความจริงมาวางไงว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดมันจริงไม่จริงก็ไปแสดงหลักฐานไปเคลียร์ดูสิเอา ไอ้พวกพูดความจริงมันก็อยากจะไปไงจะเป็นอย่างนั้นแหละออกทีวีไง
แล้วดิวแม่มันไม่ใช่เรื่องดีอ่ะเราจะ ไปทำไมมันไม่ใช่เรื่องดีในต่อ ลูกของเราที่จะเติบโตมา
เลิกไปเถอะ เลิกไปเลย อุ้ยกลัวโคตรหมั่นไส้เลยไอ้พวก ที่ไม่ได้เป็นชายหญิงปกติแล้วมึงไปเอาลูกเอาเต้าชาวบ้านเขามาทำเป็นดัดจริตเป็นพ่อเป็นแม่ทั้งที่เป็นผู้ชายทั้งคู่หรือว่าเป็นผู้หญิงทั้งคู่อันนี้กูแย้งเลย อันนี้กูบอกเลยมันจะมีปมให้กับเด็ก ไม่มึงก็ผลิตเองไม่ได้ไงมึงก็ไปเอาลูกชาวบ้านเข้ามา นั่นนู่นนี่ อย่าไปพูดเลยว่าตัวเองมีลูกพยายามที่จะสร้างครอบครัวทั้งที่ตัวเองไม่มีหี เข้าใจไหมคะ เพศเดียวกันรักร่วมเพศไม่แปลกหรอกสังคมเขายอมรับหมดแหละแต่ไม่จำเป็นต้องตะบี้ตะบันอยากให้เป็นเหมือนคู่หญิงคู่ชายจะเป็นเหมือนผู้หญิงกับผู้ชายให้ได้ซึ่งมันไม่ได้ไงเพราะพวกเธอไม่มีมดลูก เธอเอาเด็กมาเป็นลูกเป็นเต้าเนี่ยทำเป็นสร้างครอบครัวอุ่นแต่เด็กมันคือมันไม่รู้คนไหนแม่คนไหนพ่อไงมึงเข้าใจไหมมันจะเป็นปมในอนาคตสมัยนี้นี่นะ คิดกันหน่อยควรจะให้เขาเติบโตกับแม่ที่เป็นผู้หญิงแท้ผู้ชายแท้อยู่ work กว่าถ้าหวังดีกับเด็กอะนะ
ลูกของเราที่จะเติบโตมาจะให้พ่อบอกว่าเอ้ยพ่อ
ลูก มึงจะไปพ่อตรงไหนมึงเอาลูกชาวบ้านเข้ามาเลี้ยงเอาเมี่ยงเข้ามาโอมอู้ทำเป็น เออ มึงเอาลูกชาวบ้านเข้ามาเลี้ยงเอาเมี่ยงเข้ามาอมมันจะไปลูกเลิกอะไร ก็แค่นั้นแหละจบพูดไปทำไมไม่น่าจะเอาลูกคนอื่นมาเป็นภาระเราปล่อยเขาเลี้ยงให้เขาเติบโตกับแม่เขาอะพ่อเขาอะดีสุด
เมื่อก่อนพ่อเป็นเด็กเลี้ยงเหรอ ไม่ดิวไม่อยากให้เขามารับรู้อันนี้หรอก ให้เขาม
ตัวเองเป็นคนพูดเองว่าตัวเองเป็นเด็กเลี้ยง ตัวเองเป็นเด็กเลี้ยงตัวเองเป็นคนพูดเองเออเองแล้วตอนเนี้ยจะมาบอกว่ากลัวลูกรับรู้โอ้ย ถึงเด็กมันจะรับรู้เด็กมันก็ไม่แคร์หรอกเรื่องในอดีตของพ่อของแม่นะ
ีชีวิตที่มันดีขึ้นแต่ถ้าไปในฐานะที่แบบช่วยเหลือคนไทยช่วยเหลือ สงครามช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยเมาส์มอยกันเนี่ย
อ่ะเพ้อเจ้อเหอะ ก่อนจะไปช่วยเหลือนั่นนู่นนี่ไอ้อย่างนั้นนะเขามีงบประมาณส่วนกลางของรัฐ ไม่ต้องไปเห่อหมอยเหมือนไอ้กันจอมเบ่งหรอกไม่ต้องไปแข่งขันกันในเรื่องนั้นหรอกเขามีงบประมาณ แต่ไอสิ่งที่จะต้องทำก็คือเคลียร์เรื่องตัวเองอู้ยเลิกพูดไปเถอะไอเรื่องพวกนั้นนะที่จะไปช่วยทางอื่นนะ
ดิวโอเค แต่เรื่องเฉาๆให้เขาไปกัดกันเองให้เขาไป
อะไรเสลอแล้วเขาคุยเรื่องตัวเองบ้า ตัวเองเป็นคนมีแผลเรื่องนี้มันก็จะไปคุยเรื่องนี้โอ้ยบ้า ก็ไม่มีหีเสือกอยากเป็นแม่เป็นพ่อกูก็งงมากเลย เออถ้าพวกสาวทอมสาวเลสเบี้ยนโอเคอันนั้นเขาก็มีมดลูกเขาก็ผลิตลูกของตัวเองออกมาได้ก็ไม่แปลก แต่ไอ้พวกชายรักชายเนี่ยไม่จำเป็นหรอกที่อยากจะแบบอยากจะพร้อมหน้าทั้งพ่อแม่มันพร้อมไม่ได้เพราะมึงเป็นชายรักชายมึงจะไปเอาลูกไปใส่มดลูกตรงไหนแล้ว เออ มึงมีเงินมึงเลี้ยงเด็กให้สวยหรูขนาดไหนแต่มันก็ ขาดความเป็นปกติเหมือนเด็กคนอื่นนะเด็กมันจะถูกล้อที่โรงเรียนด้วยซ้ำ เออก็ถ้ารักเด็กจริงก็ควรให้เด็กเติบโตกับแม่แท้ๆพ่อแท้ๆของเขาแล้วเราก็ support อยู่ข้างหลังรับเป็นบุตรบุญธรรม support เป็นเงินอะไรเงี้ยอย่างนั้นโอเคอยู่
ดิวก็จะเปิดทีวีอยู่ที่บ้านนี่แหละเนี่ยเปิดทีวี react แบบอุ๊ยน่ารักจังเล
ก็ react สิเพราะตัวเองไม่กล้าเผชิญหน้าไงตัวเองโกหกทุกเรื่องไงการออกรายการมันก็เลยกลายเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นกลายเป็นตัวเองไม่กล้าเผชิญหน้าไงเพราะตัวเองโกหกนะปัญหาของคนโกหกมันจะเป็นแบบนี้แหละ ดิวเป็นคนฉันดูลักษณะเธอแล้วเธอเป็นคนขี้โกหกฉันดูออกอยู่ เธอเป็นคนขี้โกหกในเมื่อเธอเริ่มต้นจากการโกหกเธอก็ต้องโกหกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อเอาแก้ผ้าหน้ารอดเธอเป็นคนขี้โกหก
ยอะไรอย่างเงี้ย